สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับ วันนี้ ลุงจะพามาดูวิธีทำดอกเงาะ ให้เป็นตัวผู้ครับ ดอกเงาะพันธุ์โรงเรียน ที่บ้านลุงก็มีไม่กี่ต้นหรอกครับ แต่ก็ต้องทำเพื่อให้ขึ้นลูกครับ ถ้าเราไม่ทำก็จะขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าขึ้นไม่ดีครับ เราต้องมาทำเกสร ให้เป็นตัวผู้ ในหนึ่งต้นก็ต้องทำประมาณ 4-5 จุดครับ ใช้ยาผสม น้ำแล้วก็ฉีดพ่นช่อดอกของเงาะโรงเรียน เพื่อให้เป็นตัวผู้ การฉีดพ่นก็ฉีดในช่วงเช้าหรือเย็นก็ได้ครับ ฉีดเป็นจุดๆ จุดที่ช่อดอกครับ ต้นหนึ่งก็ฉีดประมาณ 4-5 จุด ฉีดตรงช่อดอก ประมาณ 4-5 ช่อแล้วครับ ฉีดแล้วประมาณ 3-4 วันเขาจะเป็นดอกตัวผู้ครับ พอเป็นดอกตัวผู้แล้วก็จะมีแมลงมาตอมเกาะดอกตัวผู้ ไปช่วยผสมพันธุ์ ในลำต้นของเขาครับ ในพุ่มต้นของเขาคือก็จะมีแมลงมาช่วยตอม เพื่อให้เป็น ติดลูกเงาะครับ ถ้าเราไม่ผสม เกสรดอกตัวผู้ก็ขึ้นเหมือนกันครับ แต่จะขึ้นไม่ดี เดี๋ยวมาดูการทำเกสรดอกตัวผู้กันเลยครับ ไปชมกันเลยครับ ครับใช้สลิงแบบนี้ครับ สลิงอันโตๆหน่อยครับ แล้วก็ดูดน้ำ แล้วก็ฉีดพ่น ที่ดอกเงาะครับ สลิงแบบนี้คือจะฉีดได้สูงครับ พ่นได้สูงพ่นได้ถึงยอดเงาะ ยอดต้นเงาะครับ สลิงอันใหญ่ๆ นี่ครับ ยา ผสมน้ำที่ให้ เป็นตัวผู้ เดี๋ยวเราก็เอามาฉีดพ่นดอกครับ การฉีดพ่นดอกก็ใช้สลิงครับสลิงอันโตๆหน่อย ครับฉีดคือสลิงฉีดคือจะฉีดได้สูงครับ พ่นได้สูงมากพ่นถึง ยอดต้นเงาะเลยครับ การฉีดครับ ก็ฉีดแบบนี้ครับ ฉีดเฉพาะ ดอกครับ ช่อไหนเราจะทำก็เราฉีดช่อนั้นครับ ฉีดทิ้งไว้ประมาณ 4-5 วันครับ เขาก็จะเป็นดอกตัวผู้ ครับ ช่อนี้ก็กำลังเริ่มบานแล้วครับแต่ฉีดพ่นเกสรตัวผู้ก็ฉีดได้แล้วครับ เพราะเราถ้ารอบานให้บานทั้งช่อก็คือจะไม่ทันครับ ตอนนี้ก็ บานขนาดนี้ก็ บานแค่ 30% ของช่อก็ทั้งต้นอ่ะ ก็เริ่ม ฉีด เกสรตัวผู้ได้ครับ ครับสำหรับคลิป การ ทำเกสรดอกตัวผู้เงาะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ